โอเค
5 4 3 2เอาวันนี้ มาโชว์เพลงประกอบ เป็นยังไงบ้างคะเป็นตัว character ตุ๊กตาด้วย
ค่ะก็วันนี้พวกเรา 4EVE ได้โชว์เพลง Smash or Pass ครั้งแรกเป็น OST ของแอนิเมชันภาพยนตร์เรื่อง Out of the Nest องครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบค่ะก็วันนี้เป็นครั้งแรกก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ได้เต้นกับน้องๆเจี๊ยบทั้ง 7 ตัวด้วยรู้สึกว่าน้องๆน่ารักมากเลยค่ะ
อย่างแต่ละคนก็มี character เหมือนของน้องเจี๊ยบด้วยใช่ไหม ใครมี character เป็นยังไงบ้าง
เริ่มจาก
เริ่มทุกคนใช่ไหมคะ ของมานะคะก็เป็นน้องสตาร์ค่ะ เป็นแบบว่าน้องเจี๊ยบตาเฉี่ยวมีความน่ารักดุดันซึ่งน้องเป็นแบบเฮ้ย อารมณ์ปี๊ดได้มากแต่ว่าเขามีความขี้อ้อนน่ารัก
ค่ะใช่นะคะ เป็นน้องพาโดค่ะ น้องพาโดเป็นลูกเจี๊ยบที่แข็งแรงค่ะ แล้วก็แม่นยำค่ะ แล้วก็เป็นตัว support เพื่อนๆหลายๆคน
ของอ้ายค่ะ เป็นลูกเจี๊ยบที่ชื่อว่าทวิกค่ะ ทวิกก็จะเป็นลูกเจี๊ยบที่เป็น ตัวที่คอยสร้างพลังบวกให้กับพี่ๆทุกคนคอยมอบความอบอุ่นด้วยความที่น้องแบบตาหวานตาแหววแล้วก็ตากลมโตค่ะ ก็จะเป็นความน่ารักในกลุ่มค่ะ
ของตาออมค่ะสีน้ำเงินน้องพับค่ะ น้องจะแบบทุกคนจะไม่ค่อยเห็นตาเขาเท่าไหร่เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยลืมตาขึ้นมาเขาขี้เศร้าแต่ว่าวันนี้คือเขาแบบเอาผมขึ้นนิดนึงแบบเต้นด้วยกับเพื่อนๆอะไรอย่างงี้ค่ะเป็นตัวขี้เศร้า
ค่ะของไม้นะคะเป็นน้องเทอร่าค่ะ เป็นพี่ใหญ่แต่ว่าตัวจิ๋วใช่ก็จะเป็นแบบตัวที่ฉลาดแล้วก็มีความยุติธรรมประมาณนั้นค่ะ
ส่วนของฮาน่าเป็นน้องลีฟค่ะ เป็นสีเขียวก็น้องจะมีความขี้กลัวนิดนึงขี้ตกใจค่ะ แต่ก็ นั่นแหละค่ะ แต่ก็พร้อมสู้เวลา fight กับเพื่อน
ค่ะสุดท้ายนะคะโจรินเป็นตัวน้องทินนั่นเองคือ character น้องทินเนี่ยก็จะคือเป็นลูกเจี๊ยบสุดแบบสุดเป๊ะนิดนึงอะไรเงี้ยหลายคนก็จะบอกว่าเออน้องมันจะนิ่งๆแบบเก๊กๆเหมือนเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องไปรอลุ้นกันค่ะว่าจะเก๊กขนาดไหน
ให้เชิญชวนทุกคนมาชมภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อย
ค่ะก็ยังไงฝากภาพยนตร์เรื่อง Out of the Nest องครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบด้วยนะคะ เข้าโรงแล้ววันที่ 5 กันยายนนี้ค่ะ แล้วก็ฝากเพลงของพวกเราด้วย Smash or Pass เป็นเพลง OST นะคะ ไปฟังกันได้ค่ะ
มาพูดถึงซิงเกิลใหม่ของ
เลยค่ะ
พูดถึงซิงเกิลใหม่ของ4EVE บ้าง
4 ล้านวิว
4 ล้านวิวแล้ว
ก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ support เพลงใหม่ของเราคิดคิดนะคะ ก็ตอนนี้ 4 ล้านวิวแล้วก็ คาดหวังให้มันไปต่อเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็มี challenge เต้นด้วยนะคะคิดคิดก็ฝากไปเต้นกันได้นะคะติดแฮชแท็กคิดคิด challenge ได้เลย
อย่างเพลงนี้ได้พี่มาริโอมาเป็นพระเอก MV ให้ด้วยเป็นยังไงบ้างคะร่วมงานกับพี่มาริโอ
พี่มาริโอน่ารักมากๆแบบส่วนตัวพวกเรา4EVE ก็เป็นแฟนคลับตัวยงพี่เขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วมาเจอตัวจริงพี่เขาแบบ nice มากๆแล้วก็เป็น professional มากๆก็เลยอยากให้ทุกคนเข้าไปชมความหล่อความน่ารักของพี่มาริโอด้วยนะคะใน MV ของพวกเรานะคะคิดค่ะ
เขินไหมคะพอต้องมาเล่น MV
ใครไม่เขินเอาจริงๆแม่เขินมาก
สุด เขินมากพี่โชนค่ะ
ไม่ใช่
พี่โช
พี่โชนมาก
บรรยากาศการทำงานเป็นไงบ้างกับพี่มาริโอเป็นขี้แกล้งขี้อำอะไรยังไง
โดนไหม
บรรยากาศทำงานดีค่ะ รู้สึกว่าพี่โอแบบว่า ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเกรงหรือว่าไม่ทำให้รู้สึกแบบอึดอัดตอนช่วงทำงานอะพี่โอแบบว่าเขาดูค่ะพี่โอแบบว่า friendly มากๆค่ะ แล้วก็แบบละลายพฤติกรรมกับเราได้ง่ายมากเลยค่ะรู้สึกว่าทำงานได้ราบรื่นมาก
อย่างก่อนหน้านี้สี่สาวก็ไปขึ้นคอนเสิร์ตของพีพีบิวกิ้นด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็อย่างล่าสุดมีหนูมีพี่แฮนพี่โจพี่ไมค์ค่ะก็ได้ไปร่วมคอนเสิร์ตของพี่พีพีบิวกิ้นมา ก็สนุกดีค่ะ เป็น2วันที่คิดว่าน่าจะสนุกมากๆ เป็นคอนเสิร์ตที่คนเยอะมาก แล้วก็ production อลังการมากค่ะ วิ่งกันตาเหลือกอยู่เหมือนกันค่ะ
มันแบบ energy มันขนาดไหนแฟนๆเยอะมาก20,000 20,000เนาะ
เยอะค่ะ เยอะจริงๆแบบมวลมหาประชาชนจริงๆค่ะ <laughs> ไม่ใช้คำนี้ได้เลยนะ เพราะว่าเหมือนพอพวกเราขึ้นไปใช่ไหมคะ มันก็แบบเรียกว่าอะไรแฟนๆพีพีบิวกิ้นเขาเยอะมากๆ แล้วเขาก็ energy แบบล้นเหลือมากๆ พวกเราก็ดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตนี้
ก็เป็นครั้งหนึ่งเนาะที่เห็นว่าคนเยอะขนาดนั้น จะมีโอกาสไหมเราว่า7คน คอนเสิร์ตเยอะใหญ่ขนาดนี้
โอ้
ต้องไหว้เนาะเหมือนเพราะว่าเหมือนช่วงกุมภาที่ผ่านมาเราก็เพิ่งจัดไปแฟนๆก็เรียกร้องเหมือนเอ๊ะสิ้นปีนี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรจาก4EVE อีกไหม
จริงๆจริงๆคอนเสิร์ตหน้ายังไม่รู้แต่ว่าคอนเสิร์ตพวกเราก็จริงๆหาดูได้แล้ว
ใช่แล้วค่ะ หาดูที่ไหนคะ
สามารถ
อุ้ยพูดไม่ได้ค่ะ
มี
เอาเป็นว่ามีรายการค่ะมีให้ติดตาม
ค่ะ
อย่างปีนี้ยังจะมีโปรเจกต์พิเศษอะไรให้แฟนๆได้ติดตามอีกไหมคะนอกจากซิงเกิล
ด้านไหนเหรอคะ
ได้หมดทุกด้านเลย
ไม่ว่าจะด้านไหนก็รอติดตามนะคะ
ใช่
มีเยอะ
ใช่
แน่นอน
คือมีอ่ะมันมีแน่นอนแต่ว่าพวกหนูอาจจะไม่ได้เป็นคนพูดก่อนได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่พูดก่อนไม่ใช่อะไรพวกหนูก็ลืมเหมือนกัน ว่างานเยอะ
เป็นด้านไหนบ้างแบบแสดงเพลงภาพยนตร์
น่าจะครบทุกด้าน
ไม่ต้องพูดพยักหน้าก็ได้
พยักหน้าว่ามีเนาะรอติดตามเพราะว่ารู้ว่าแบบงานเยอะมากเด็กๆแต่ละคน มีเวลานอนไหมลูก
มีค่ะมีอยู่ค่ะ
มีอยู่เนาะ
มีอยู่
โอเคมีเวลาดูแลสุขภาพตัวเองเนาะ ได้อยู่แฟนๆต้องเป็นห่วงไหมคะ เราบอกอะไรดี
support ค่ะ support support เรื่อยๆ support เรื่อยๆเป็นกำลังใจ
จริงๆแค่เห็นแฟนๆทุกคนยังคงมาตามพวกเราในทุกๆงานก็ดีใจมากแล้วค่ะ
จริง ๆ คือเราไม่ได้ห่วงแค่ตัวเองหรอกเราก็ห่วงเขาเหมือนกันเพราะว่าบางคนคือคุ้นหน้าคุ้นตาเลยเจอกันทุกงานเลยนะ ยังไงได้หลับแน่นอนไหมอย่างเงี้ยเป็นห่วงเขาเหมือนกัน
ถ้าเราไม่ออกเขาก็ไม่
ใช่
เราเป็นกำลังใจให้กันละกันละกันค่ะ
เฮ้ย โอเคสู้กันต่อไป ฝาก งานน้องๆด้วย
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
เลยได้เลย
นิ่งก็มี